안 녕하 세 요 พวกเราอันนี้อันนั้น
안녕 하 세요 อันนี้อันนั้น
อ่ะเบิกมาเลย ทุกคน
อัน อ้าวไม่เห็นเอ้าล้ม
พี่ดีคือหายใจไม่ออกแล้วเมื่อกี้ ทุกคนคะวันนี้ GOT7 ฝากกี่ด้านวันนี้ GOT7 comeback แล้วทุกคนวันนี้ที่รอคอย อากาเซ่
ใช่อันนี้ยินดีให้ฟังนะ
ทุกคนวันนี้เราจะได้ดูMV ของน้องนานานาแล้วนะคะ หลังจากที่ทุกคนอาจจะฟังและดูไปในแฟนคอนเมื่อวานแล้ว ซึ่งตัวน้องนั้น ปิดเสียงแล้วก็ดูแค่ภาพ เพราะว่าอยากจะมาฟังพร้อมทุกคนวันนี้เลย
ใช่เดี๋ยวไม่เรียว
ใช่แล้ว เมื่อวานนี้ก็คือสนุกมากแฟนคอนใครได้ดู2 วันบ้างหรือใครไปดูที่เกาหลีแบบพิมพ์มาคุยกันได้นะอากาเซ่ ส่วนทางนี้คือตื่นเต้นมาก นี่เป็น first album นะคะของ GOT7 ในการเริ่มต้นใหม่
อืม
สิ่งอื่นใดๆนะคะ GOT7 Never Die ทุกคน ไปดูน้องนานากันค่ะ
อืม
สวัสดี
อุ้ยนกนก อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ยำ แจ
I got a message, message. 나 지금 심 심해 한 마리 두.
ยุกยอน
โอ้ my god
네 손이 바빠 바빠 대화가 끊기지 않게 먼저 가고 싶은 너에게 가로 세로처럼 취향을 말해 줘 널 알아가 게 마음과 마음이 닿게 손과 손이 닿게 쉬다가도 되는 나의 품에 oh, oh,
โอ้ ชมพูนี่เหมาะกับน้องแบมโอ้ยชมพูดี โอ้ย MV ดี
จริง MV
oh. 오 늘 이 옆자리
ว้าวเซ็ก
나나나 널 웃게 해줄 사람 나나나 기분 네가 좋아 나나나 모든 게 난 궁금해
สีชมพูหล่อมาก
โอ้ย เอ้ยทำได้น่ารักมาก โอ้ยดูยักษ์โอ้ my god โอ้ my god
자꾸 실없이 웃음이 나 픽픽
ยง
천천히 줄어가는 우리의 걸립 대신 미치기만 해 걸어가던 내 맘이 조금 답답하지만 참는 자에게 복이 있잖아. 자연스레 시작 해 서로에 대한 얘기
โอ้ พ่อคุ
어 쩌면 아찔한 얘 기
ณ เอ้ยอาจารย์เนาะ
น้องมีนกไหน
모든 길은 열어둬 선 은
ตัวแทนอากาเซ่ใช่ไหม
짓궂어도 뭐 어때 이대로 좋잖아 오늘 이 옆자리 나나나 널 웃게 해줄 사람 나나나 기분 네가 좋아 나나나 모든 게 난 궁금 해.
เอ้ยยองแจ โอ้ my god ช่วยด้วย โอ้ยยองแจ โอ้ยบ้านหลังนี้
아마 우린 같은 생각 하고 있는 것 같 은
บ้านสวยมาก
อืม
데 대체 뭐가 망설 여져
โอ้ยชอบ
สี MV ดี
조금씩 마음을 풀어놔도 돼. 알고 싶어져 너의 모 든 걸 다
อ้า เพื่อน
사소하더라도 알려 줘 네 모 든 걸.
ผมยาวแล้วดูดีมาก
오늘 네 옆자리 나나나 널 웃게 해줄 사람 나 나나 기 분 네가 좋아 나나나 모든 게 난 궁금해.
เอ้ ยเธอ เชื่อเลย ท่าเต้นน่ารักมาก ทุกคนดีมาก ดีมากเลย
เอ็ม MV ดีสุดอ่ะ
ที่เคยเจอมาใช่ไหม
ใช่ของ GOT7 อ่ะ
นั่นแหละมันเป็นคอนเซ็ปต์ก็คือสร้างบ้านใหม่ซะเลย เอามาจากค่ายเก่าแล้วก็นี่คือรังของเรา
แต่ชอบนี้มากเลยนะ ชอบมาร์คกับยองแจตอนนั่งตรงนี้มาก
ใช่ เดี๋ยวหยิบตรงนี้ก่อนก็ได้
ถ้าเปลี่ยนเป็นแจ็คสัน ไปนั่งแทนมาร์คนี่น่าจะเลิศ
อะไรแจ๊กแจ
โอเคชอบคู่นี้มาก
อ่า ใช่แล้วคืออันเนี้ยก็ชี้อีกคู่หนึ่งนะ เพราะว่ามาแจ
อ๋อมี
เป็นใช่เป็นปลาม้าของโคโค่
ได้ใช่ไหม อ๋อเออใช่
ใช่เขาเริ่มมาเลี้ยง
อืมแล้วตอนนี้อยู่กับใครกับ
อยู่กับยองแจเนี่ยทุกคนแล้วคือท่อนแรกเปิดมาก็คือจินยองกับพี่มาจินยองกับยุกยอมเต้นคู่กันอีกแล้ว
มาร์คปะ
ดีมากแล้วคือโอ้ my god
เขาเรียกอะไรเอฟเฟกต์ CG หรืออะไรเออดี
ดี
ดูแบบลงทุนอ่ะ
แล้วคือฉากแต่ละฉากคือแบบ colorful มากแต่เป็น
อืม
colorful ที่มันแบบคุมโทนอะ
แบบชมพูม่วงอะไรอ่ะชมพูม่วงแดง
ใช่เป็น colorful ที่
warm tone
แล้วบ้านค่อนข้างจะล้ำสมัยอยู่นะ บ้านที่แบบพวกเขาสร้างไว้ให้พวกเราหรือเปล่า เป็นรังนกอะที่อยู่ของนกอะคิดว่าน่าจะใช่นะ โอ้มาของ
ตอนที่มาร์คกับนกยูงอยู่ด้วยกันนะคือกลัวนะนกยูงจิกมากอะโคตรใกล้อะ
นี่
เออ <laughs> แบบใกล้มากอะ
น้องหันหน้าหนี
อืม
น้องอาย
มันน่าจะแบบแผ่เนาะถ้าแผ่นี่คือแบบเลิศอะ
ชอบมากท่อนฮุกคือติดหูมากนะนะนะ โอ้ my god
ผมชอบท่านี้อะนะน่ารัก
ก็คือ เนี่ยเพื่อนหล่อมาก
ไอ้ฉากนะฉากสำคัญ
เวลา เพื่อนอะชอบแบบ ไม่ให้คิดมากกว่าเพื่อนไงเข้าใจไหม แต่คือไอ้เราก็พยายามจะคิดแค่เพื่อนไง
อืม
แต่มันแบบไม่ได้อะเพื่อนเข้าใจเปล่า บางทีเพื่อนก็หล่อเกินไปอะ
หล่อ หล่อทุกคนอะ MV เนี่ย
จ ริงชอบนี่คือความสดใสของ GOT7 นะทุกคน แล้วคือแบบชอบเวลายองแจยิ้มแบบนี้มาก มันคือความสุข ของทุกคน
ยง ยังเจอคือน่ารักจริง
ใช่คือแบบ
ว่าหนุ่มอบอุ่น
รู้สึกว่าตั้งแต่ยองแจแบบออกจากค่ายมาแล้วแบบเป็นศิลปินเดี่ยวสักพักหนึ่งใช่ไหม
อืม
แล้วกลับมารวมตัวคือแบบ ทุกคนดูแบบมีความสุขขึ้นมากๆเลยอะ พอได้กลับมารวมตัวกันคือยิ่งมีความสุขทวีคูณ
แต่เห็นจินยองร้องไห้ในคอนเสิร์ต
แต่น้องชอบชุดเซตนี้มากเลยอะ
เนี่ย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 อย่างเรา
ตอนแรกคิดว่าวันนี้ดู
บอกเลย
MV อะแล้วตัวเองจะร้องไห้
อืม
แต่คือร้องไปเมื่อวานแล้ว <laughs> วันนี้ก็เลยไม่ร้อง โอ้ยคิดถึงพวกเขามากทุกคนคิดถึง GOT7 มา เหมือนมีคนตอบ
ก็ต้องคิดถึงอยู่แล้ว
เนี่ยทุกคนแล้วก็เพลงน้องนานานะคะนานานานะคะเป็นเพลงที่พี่เจบอมแต่ง ตอนแรกที่ดูในแฟนคอนก็คือ เพลงที่น้องแบมแต่งเกือบจะได้เป็น title แล้ว
อืม
แต่ว่าไม่ได้เป็นเพราะว่า <laughs> พี่เดียวเพลงนี้มาแล้ว member บอกว่าชัวร์ชอบเพลงนี้เพลงนี้ดีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็เลย
แล้วของแบบเป็นไง
ได้เพลงนี้ เราไม่สามารถรู้เราจะต้องรอดู อัลบั้มหน้าเพราะว่าเขาไม่เอามาลงใช่
อ๋อไม่ได้เอาใส่ในนี้หรอ
แต่ว่าเพลงในอัลบั้มนะคะอัลบั้มนี้มีทั้งหมด6เพลงทุกคนสามารถไปฟังได้แล้วในตอนนี้นะคะ แล้วก็มีเพลงที่ member แต่ละคนแต่งด้วยมียุยอมพี่จินยองแล้วก็ยองแจด้วยแบมแบมคือ มันเป็นเพลงมันเป็นอัลบั้มที่พวกเขาตั้งใจทำให้เราจริงๆอากาเซ่ทุกคนอะไรที่เราคิดถึง GOT7 มากค่ะเราเป็นอากาเซ่ตัวน้อยๆที่ พยายามหาเงินจะเปย์เขาอยู่นะทุกคน
เป็นคนรวย
เปย์เพื่อความสุขของเรา
อืม
นั่นคือเรานั่นคืออากาเซ่ที่เราจะต้องทำต่อไปนั่นก็คือปั่นวิวซื้อเพลงแล้วก็ทุกชาร์ตเอาไว้มันติดทุกชาร์ตเลย ทุกคนสู้ๆอากาเซ่นี่คืองานที่พวกเธอห่างหายจากการทำมานานทำต่อไป นะคะ นิวอากาเซ่ด้วย ไปค่ะวันนี้ก็พอแค่นี้แหละ ใครอยากคุยกับเราก็คอมเมนต์มาก็ได้นะ
อืม
เราเหงาจริงๆนะ ค่ะ แล้วก็ฝากด้วยนะคะ GOT7 เพลงนานาเนอนะคะทุกคน ก็เป็นรูปแบบใหม่ที่เราไม่ค่อยเห็นกับกัดเท่าไหร่ แล้วก็ CG อันอลังการนี้นะคะ ฉากเฉิกเอยคือแบบสุดปังมาก แล้วก็ฝาก ผลงานเดี่ยวของกัดด้วย แล้วเราก็ค่อยเจอกันที่ราชมังนะทุกคน <laughs> ไปแล้วค่ะวันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้แหละ แล้วก็ฝากช่องเราด้วย UnniUnnun นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการแจ้งเตือนนะคะ วันนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย